สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนกก็พาคุณผู้ชมมานั่งอยู่กับครูชมพู่และก็คุณกายนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัท Ctithailand นะคะ เป็นบริษัทจัดหางานที่คนอยากไปทำงานบนเรือสปาต้องรู้จักนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากให้คุณกายช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสหรัฐสุขประเสริฐนะครับชื่อเล่นชื่อกายนะครับก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับที่บริษัท Ctithailand นะครับซึ่งบริษัท Ctithailand เนี่ยเนี่ยนะครับเป็นบริษัทจัดหางานนะครับให้คนไปทำงานบนเรือสำราญหรือว่าเรือสินค้านะครับแล้วก็บริษัทเราเนี่ยจดทะเบียนกับกรมแรงงานอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ หลังจากโควิดเนี่ยที่ผ่านมานะครับก็ เราส่งคนไปแล้วพันกว่าคนนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะส่งคนไทยไปทำงานบนเรือเนี่ยหลักหมื่นคนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูสายทานแสงทองนะคะ หรือว่าครูชมพู่นะคะ ก็โรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนสอนนวดแผนไทยและสปาความงามนะคะ ก็ทางโรงเรียนนะคะได้ผลิตหรือว่าติวคนนะคะ
ค่ะ
เพื่อไปสมัครสปาเรือสำราญ
ค่ะ
โดยตรง
อ่ะ
จากได้ได้จากปีนี้นะคะ ทางบริษัท ซี ที ไอ ได้ประกาศว่าจะส่งเด็กไปเรือสำราญ
อืม
เป็นสปานะคะ เป็นปีแรกนะคะ
ค่ะ
ทางเราก็มีความยินดีมากเลยที่จะสนับสนุนให้หมอนวดไทยหรือ therapist ไทยนะคะ ได้ไปสู่ตลาดที่เหมือนว่าอัปเกรดขึ้นคุณนก
ค่ะ
สปาเรือสำราญสปาทั่วไปก็คือจะนวดบนบก หรือว่าโรงแรมหรือว่า day spa ทั่วไป
ค่ะ
แต่ปีนี้นะคะ เป็นการนวดบนเรือสำราญที่ผ่านมาอาจจะเคย ประเทศไทยอาจจะไปกันเองบ้างก็มีบ้างแต่ว่าปีนี้ทางบริษัท
อืมอืม ค่ะ
ซี ที ไอ นะคะ ได้สนับสนุน
ค่ะ
อาชีพนี้ซึ่งเป็นข่าวดีมากเลยค่ะ
ค่ะ และสององค์กรนี้นะคะก็คือโรงเรียนพระนครเรือสปาเรือสำราญแล้วก็ ซี ที ไอ เนี่ยมาโคงานกันหรืออะไรส่วนไหนยังไงคะ
ค่ะ ก็ของเราเป็นโรงเรียนสอนนวดนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ข่าวว่าทาง ซี ที ไอได้ประกาศรับ partner หรือว่าโรงเรียนต่างๆที่สนับสนุนอาชีพนวดให้มา
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับทางบริษัท
อ่า
ชมพู่จับโทรศัพท์เลยโทรหาบริษัทเลยค่ะ แล้วบริษัทก็
อ๋อ
เมตตามากต้องพูดอย่างนี้คุณนก เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนเล็กๆ
ค่ะ
ยินดีให้กับทางโรงเรียนชมพู่เนี่ยค่ะ โรงเรียนพระนครได้มา เอ็ม โอ ยู เพื่อที่จะพัฒนาเด็กแล้วส่งมาสมัคร ไม่ใช่ว่ามีเส้นแต่อย่างใดนะ ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเส้นแต่เราติวเด็ก
ค่ะ
ให้เข้ากับความเหมาะสมกับทางบริษัทที่จะคัดเลือกเนี่ย
อันนี้ต้องถามคุณกายนิดนึงว่า ซี ที ไอ มองเห็นอะไรในโรงเรียนพระนครคะทำไมถึงต้อง เอ็ม โอ ยู ด้วย
ครับก็ก่อนอื่นนะฮะ ซี ที ไอ เนี่ยก็ใหม่นะครับสำหรับตำแหน่งสปานะครับเพราะก่อนหน้านี้ ซี ที ไอ ไม่ได้ทำสปามาเลยนะครับก็จะเป็นตำแหน่งครัวตำแหน่ง housekeeping นะครับเป็นหลักแล้วก็ London Wellness เนี่ย Academy เนี่ยติดต่อเข้ามานะครับเราก็มองหา partner เนาะที่มีประสบการณ์เรื่องสปานะครับเราก็ได้ติดต่อไปที่อาจารย์ชมพู่นะครับเราก็ได้ร่วมงานกันมานะครับซึ่งเราก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับซึ่ง ซี ที ไอ ก็ส่งข้อมูลที่ที่มีประโยชน์อย่างเช่น requirement ต่างๆนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติว่าพนักงานเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็อาจารย์ชมพู่เนี่ยก็ส่งเด็กมาสมัครงาน ตลอดนะครับทุกรอบนะครับหกรอบที่ผ่านมาครับผม
อืมอัตราเด็กของพระนครเป็นไงบ้างคะที่มาเรียนแล้วมาสอบกับทาง ซี ที ไอ
ให้ ซี ที ไอ ยืนยันเลยค่ะว่าเด็กโรงเรียนเรามีคุณภาพแค่ไหน
โอเค ครับ ครับซึ่งอาจารย์ชมพู่เนี่ยก็ส่งส่งมาตลอดนะครับรู้สึกว่าจะหกสิบไหมหกสิบกว่าคน
ปีนี้ค่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคนครับซึ่งก็ผ่านผ่านเยอะมากๆนะครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ใช่
เดือนที่ผ่านมาครับผมก็มีมีคุณภาพทุกคนนะครับที่อาจารย์ชมพู่ส่งมาเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย
อื ม
ซี ที ไอ เนี่ยให้ข้อมูลอาจารย์ชมพู่ไปไปทุกอย่างเลยนะครับอาจารย์ชมพู่ก็จะมีการสอนภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับสอนการขายของการขายคอร์สเพราะว่าการทำงานเนี่ยของสปาเนี่ยคุณต้องขายของด้วยนะครับเพราะว่าคุณได้คอมมิชชั่นจากตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเงินเดือนคุณจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับซึ่ง
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นโรงเรียนสปาสอนสอนอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับส่วนมากก็จะสอนนวดอย่างเดียวแต่อาจารย์ชมพู่มีสอนภาษาอังกฤษ
อ่า ค่ะ
สอนเอ่อขายของนะครับแล้วก็สอนนวดตามที่ลอนดอนเขาต้องการนะครับซึ่งซึ่งมันก็ตรงจุดมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ครับก็ก็แนะนำให้มาเรียนกับอาจารย์ชมพู่ครับ
โอเค
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้สอนแค่ท่านวดเราจะสอนเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ยังไงให้ผ่านนะคะสัมภาษณ์แค่ห้านาทีเองต่อคนแต่คุณจะทำยังไงให้ถูกตากรรมการ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า
ใช่ค่ะตอบคำถามยังไงสัมภาษณ์ยังไงแล้วก็ สอบไปแล้วไปเตรียมตัวยังไงที่จะขึ้นเรือขึ้นเรือยังไงให้คุณอยู่รอด
ค่ะ
โรงเรียนของเราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติด้วยดังนั้นการทดสอบของเราเนี่ยมันก็เหมือนกันกับที่ลอนดอนที่เขาต้องการเพราะว่าเราจะมีการสอบมีการ
อืม ค่ะ ค่ะ
consult มีการดูแลลูกค้ายังไง
อ่า
ทุกอย่างที่เราสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมันตรงกับที่บริษัท
ค่ะ
ซี ที ไอ ต้องการเด็กด้วยดังนั้นเด็กของเราที่ผ่านมาเราก็พูดได้เลยว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เรามีกองทุนให้ยืมด้วยนะคะถ้าใครไม่มีทุนนะคะก็มาปรึกษาทางครูชมพู่ได้เราจะให้ยืมเรียนก่อนแล้วเราจะส่งคุณไปฝึกงานก่อนคุณก็จะมีเงินเก็บด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาษาอังกฤษนะคะถ้าคุณไม่เก่งคุณก็ลองเรียนนะคะมันได้แน่นอนค่ะคุณนก
ค่ะ โอเคค่ะก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เพจโรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนครนะคะเดี๋ยวนกจะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะก็ยังไงก็ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะเพราะว่ากองทุนกู้ยืมเรียนเราก็มีให้นะคะและที่สำคัญที่นี่สามารถ train ให้คุณไปทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะแล้วค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณกายแล้วก็ครูชมพู่มากๆนะคะที่มาช่วยนก guideline อาชีพชี้ทางรวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ